สวัสดีเช่นเคยครับ มาพบเจอกับผมอีกครั้งนะครับ หนุ่มออโต้คาร์รถบ้านมือ8ก็วันนี้มีรถมาเสนอหนึ่งคัน เป็นเจ้ารถตู้ไฮเอซหลังคาสูงช่วงยาว เครื่อง 1JZ สีรอบคันไม่สวยคันนี้ซื้อรถมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นรถนักเรียนเดิมที ก็มีเล่มเอกสารชุดโอนลอยมีให้ครบภาษี 66 ต่อได้ รถคันนี้ตอนนี้ใช้แค่ น้ำมันเบนซินนะครับแก๊ส LPG ไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่าในเล่มยังไม่แจ้งออก ก็จะมาดูเดี๋ยวดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ คันนี้ระบบแอร์ใช้งานไม่ได้เป็นเกียร์ออโต้ ความร้อนไม่มีปัญหาก็จะมีแค่หม้อน้ำไม่ค่อยดีต้องไปล้างหน่อย ผมขับมา 420 โลจากขอนแก่นก็เดินทางกลับมา ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ มาไล่กันดูจากด้านหน้า กระจกด้านหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ภาษี66นี่ สีรอบคันเนี่ยเลกเกอร์จะมีลอกแบบนี้ ตาไฟดีกระจังหน้ายังดีอยู่ มาดูทางด้านซีกซ้าย บันไดซ้ายนะครับ บันไดซ้ายจะมีผุ นี่นะครับ มีผุ ก็มือเปิดยังดีนะครับ ไม่หัก แผงประตูด้านในก็จะประมาณนี้ ส่วนประตูบานสไลด์ นี่นะครับ ก็จะมีร่อน สีมีร่อน สีโป๊ร่อนออกนะครับ ด้านหลังก็จะมีนี่ พวกคิ้วด้านข้างเนี่ยหลุดหายไปหมดแล้ว ด้านหลังนะครับ ก็จะมีร่อนเช่นเคย นี่ มีรอยปูด อันนี้น่าจะผุมั้ง นะครับ นี่ มีผุ ก็ประมาณนี้ผุก็จะมีเล็กน้อยนะครับ นิดๆหน่อยๆ ก็เผื่อท่านใดไปทำรถกู้ภัยสายแคมปิ้งนะครับ รถนักเรียนก็เอาไปใช้งาน อันนี้ก็เหมือนถอยคูดอะไรมานะครับเหมือนถอยเบียดเสาเบียดอะไรมานะครับ ด้านขวาก็ประมาณนี้ ก็มีร่อนตรงนี้นะครับ ก็โดยรวมก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับ ส่วนด้านบนหลังคา ประมาณนี้ ส่วนมือเปิด จะมีเดี๋ยวนะ ด้านหลัง ด้านขวาเนี่ยจะมีผุตรง ซุ้มล้อหลังนะครับนี่ แล้วก็จะมีซุ้มล้อหน้านะครับ นี่ที่มีผุ แล้วก็จะมีมือเปิดหักนะครับ จะต้องเปิดด้านใน ใช้เปิดด้านในเอา นี่ กระจกมือหมุน เราก็จะมีเล่มเอกสารที่มีเล่มมีชุดโอนลอยนะครับ นี่เครื่องก็แจ้งลงเล่มมาแล้ว 1JZ เปลี่ยนเครื่องมาหลายตัวนะครับ ก็เอกสารชุดโอนมีแล้วก็ คันนี้ เครื่อง 1J ยังคงลงแก๊สอยู่นะครับไปแจ้งแก๊สออก ลักษณะรถเป็นตู้นั่ง4ตอน ภายนอกก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็มาดูด้านในเบาะคนขับเนี่ยเบาะคนขับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ยังไม่ขาดส่วนพื้น คมเนี่ยจะไม่สวยนะครับจะเปื้อนฝุ่น ทางที่ดีก็ไปรื้อซักเอานะครับเป็นเกียร์ออโต้ โซนด้านหน้าก็จะมีโบนี่โรคประจำตัวเลยชอบแกะออกกัน นี่เบาะคนขับเพดานด้านบน ก็ไม่ถือว่าสวยมากแต่ก็ดูดีนะครับช่องแอร์แผงแอร์แถบข้างแถบไฟยังอยู่แต่ว่าช่องกลางเนี่ย หลุดไปแล้ว ปัดน้ำฝนจะมีอยู่ตัวเดียวนะครับจะมีข้างเดียว ดูด้านหน้าก็จะหล่อดีครับมีแค่สีไม่สวย ตูซ้ายก็เป็นมือหมุนเหมือนกัน นี่เบาะคนขับ เดี๋ยวดูเครื่องกัน นี่นะครับเป็นเครื่อง 1JZ ก็จะมีคราบน้ำมันคราบอะไรบ้างนะครับจะมีหม้อน้ำผมขับกลับมา ปัญหาที่เจอคือหม้อน้ำระบายความร้อนไม่ค่อยดีนะครับ คราบก็จะออกตรงนี้ แต่ว่าผมเดินทางกลับมาแล้ว420โลครับ น้ำไม่ดันนะแต่ว่าไปล้างหม้อน้ำหน่อยถ้าไปใช้งานนะครับ ดูประตูสไลด์หลังกัน ประตูสไลด์หลังจะเหนืดๆหน่อยล้างด้านบนแห้ง ไม่มีจระบีมาเท่าไหร่แล้วก็รางล่าง เนี่ยรางล่างมีรอยผุนิดนึงนะครับ ประมาณนี้อันนี้ฝาครอบนี่หายไป ส่วนตัวด้านนี้ยังอยู่ เบาะเนี่ยอยู่ครบทุกตัวนะครับส่วนตัวนี้ก็ยังใช้ได้ ปรับได้แผงด้านข้างนี่หลุดออกอันนี้จะเป็นพวกเบาะเสริมนะครับที่ติดมากับรถ นี่เบาะแถว2ตัวแรกริมประตูเนี่ยขาด ผมกำลังทำความสะอาดได้ ระดับหนึ่งนะครับ ก็จะไม่ได้ถือว่าสวยงามเลี่ยมมากผมล้างไม่สะอาดนะครับ ก็แค่ไม่น่าเกลียดนี่นะครับ ส่วนถังแก๊สเนี่ยถังแก๊สจะอยู่เบาะแถวหลังนี่ตรงนี้ แถวสุดท้าย ก็ประมาณนี้ขายตามสภาพนะครับ 39,000 บาท ก็มาขับกลับไปนะครับ สนใจก็ดูรถอำเภอท่าเกียบฉะเชิงเทรา ไปเดี๋ยวไปทดลองขับกัน ตอนนี้รถตู้ก็หายากนะครับท่านใดอยากได้รถตู้ก็ถามเข้ามา สตาร์ทเครื่องกุญแจจะเป็นกุญแจตัวใหม่นะครับกุญแจตัวเก่านี้ ใช้ไม่ได้ เกียร์น้ำมันใช้งานได้นะครับเกียร์ความร้อนในปกติความเร็ว มาดูเกียร์ เกียร์เข้าไม่มีกระชากไม่มีกระตุกนะครับ พวงมาลัย power เนี่ยไอเกียร์ตัวดีเนี่ยใส่แล้วไม่วิ่ง แต่ใส่ตัว2เนี่ยวิ่งปกติไม่กระชากนะเกียร์ L ก็ใส่ได้ ไม่แน่ใจเป็นที่กล่องเกียร์หรือเป็นที่เซ็นเซอร์เกียร์ตัวไหนแต่ก็ขับปกติ ใส่2หรือว่าล็อกคันเกียร์มันเคลื่อนก็ไม่แน่ใจนะครับมันไปอยู่จังหวะเกียร์ว่างหรือเปล่า เพราะว่า ตำแหน่งเกียร์มันอาจจะเคลื่อนนะครับ เบรกดีครับเบรกอยู่ดี ไป เกียร์ไปเปลี่ยนปกตินะครับแล้วก็ ขับรถศูนย์ดีนะครับไม่ดึงซ้ายไม่ดึงขวา เนี่ยเกียร์ความร้อนเกียร์น้ำมันก็ขึ้นนะครับปกติ แต่ว่าวัดรอบเครื่องไม่ขึ้น รถถือว่าขับดีเลยครับ เดี๋ยวลองโหนโค้งดูหน่อย ช่วงล่างพอได้ครับช่วงล่างไม่น่าเกลียดถือว่าดูดีค่อนข้างดี ก็มาขับกลับไปเลยครับปล่อยมือขับได้เนี่ยนะครับ 39,000 บาทไอ้39,000 บาทนะครับจะลดราคาใช่ละ39,000 บาท ก็ถูกใจมาดูรถอำเภอท่าตะเกียบฉะเชิงเทราครับรถขับดีเลย ไปล้างหม้อน้ำหน่อยนะครับจุดไหนไม่ดีผมก็จะแจ้งนะครับให้ไปล้างไปทำความสะอาดไปเก็บเอา รถผมไม่ได้ว่าจะดีทุกอย่างนะครับตรงไหนไม่ดีก็ไปซ่อมแล้วก็ขายตามสภาพนะครับก็คือขับใช้งานได้คันนี้ เดี๋ยวจอดให้ดู เกียร์เนี่ยปกตินะครับเกียร์วิ่ง smooth ปกติเลยไม่มีวืดไม่มีไอ้นี่นะครับ แต่ว่าตำแหน่งเกียร์เนี่ย เดี๋ยวดูนะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็น มาไปอยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างหรือเปล่า นี่ครับอันนี้เกียร์ถอยเข้าไม่กระชาก พอดึงมาตรงนี้เป็นเกียร์ว่าง ก็ต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับ มาไปลองรถเพราะว่าเมื่อกี้โทรศัพท์ร้อนนะครับ นี่ รถก็ขับดีนะครับ ก็จะมีตำแหน่งเกียร์ที่ผมแจ้งไปว่าตำแหน่งเกียร์น่าจะเคลื่อนหรือว่าสายเกียร์จะตั้งตำแหน่ง ขยับไปหน่อย นี่ก็ขับดีเลย ก็ท่านใดนะครับอยากได้รถตู้ไว้ขับใช้งาน ไปทำรถแคมปิ้งนะครับก็ทำรถกู้ภัยก็โทรมาสอบถามกันครับเบอร์โทรศัพท์ 087-188-2272 นะครับรถผม รีวิวให้ดูแล้วคันนี้เดินทางมา 420 โล ก็เครื่องอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่ามันก็ใช้งานได้นะครับไม่งั้น 400 กว่าโลเนี่ยตายกลางทางกินข้าวลิงแน่เลย นะครับ รถก็จะขับดีเดิมทีคันนี้นะครับประวัติรถ เป็นรถนักเรียนโรงเรียนอนุบาล ผมก็ซื้อมาจากที่ขอนแก่น น่าจะ ตำบลแวงใหญ่นะครับขอนแก่นตำบลแวงใหญ่ รถเขาก็ขับใช้งานส่งนักเรียนอยู่ช่วงนี้ปิดเทอมนะครับ เขาก็ขายออกผมซื้อรถตู้เข้ามา2คันนะครับ ก็คันนี้ก็ขับกลับมาส่วนอีกคันนึงอ่ะเป็นเจ้า นิสสันเออร์แวน ภาษีขาดเกินมีเล่มมีชุดโอนอันนั้นเป็นเครื่อง TD25 เดี๋ยวผมก็จะรีวิวในวิดีโอต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้ผมขับมารับลูกค้านะครับลูกค้ามาซื้อรถ โตโยต้านั่งรถมาจากสมุทรสาคร ก็ก่อนจะซื้อจะขายนะครับเดี๋ยวนี้พ่อค้ามีเยอะโจรก็เยอะนะครับก็ค่อยๆดูเอาใครชัดเจนค่อยๆดูครับเงินในกระเป๋าไม่ต้องรีบ ซื้อกับคนที่ชัวร์นะครับศรัทธาตรงไหนซื้อตรงนั้นนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูวิดีโอของเรานะครับก็รีวิวบ้านๆครับวัยรุ่นบ้านๆก็ขายรถตามกำลังนะครับไม่มี เงินไปขายรถแสนเหมือนคนอื่นนะครับผมก็ขายรถประมาณนี้ตามกำลังได้กำไรนิดหน่อยนะครับ แต่ก็มีจุดไหนไม่ดีผมก็แจ้งนะครับนี่ตอนนี้ก็เดินทางออกมาประมาณ10 กว่ากิโลนะครับมารับลูกค้านั่งรถตู้มาซื้อโตโยต้าไทโด ความร้อนก็จะนิ่งเลย คันนี้ก็อย่างที่แจ้งไปครับรถอ่ะขับดี เกียร์ออโต้รถขับดีช่วงล่างพอได้เลยมีแอร์ไม่เย็น ก็เอาไปทำรถบ้านไปเก็บบูรณะเอานะครับในราคา 39,000 บาท กำไรนิดหน่อยครับ ได้ไม่เยอะเพราะว่าผมไปเคลื่อนย้ายมาไกลนะครับ400 กว่าโล420 โลผมเดินทางไปเอารถคันนี้มา ก็ยังไงก็ ฝากพวก พี่ๆทุกท่านนะครับแฟนเพจทุกท่านที่เข้ามากดไลค์นะครับช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เมื่อเดี๋ยวมีรถคันไหนดีๆผมมาลงให้ดูมารีวิวให้ดูนะ ก็จะได้แจ้งเตือนนะครับก็วิดีโอนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะมีรถตู้อีกหนึ่งคันเดี๋ยวตอนนี้ให้ลูกน้องล้างอยู่นะครับเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ